สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเนาะติดตามกันต่อค่ะจากคลิปที่แล้วค่ะอู้ยังหมู่ยังมันคือเก่าเลยค่ะนี่ มาเมืองกันเลยค่ะนี่ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดค่ะในคลิปนี้นะคะเนาะก็ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะเพราะว่าบูมันคือเก่าเลยค่ะ3ค่ายค่ะ3ค่าย4คันค่ะ3รุ่นมาเจอกันค่ะ New Holland John Deere คูโบต้านะคะเนาะคูโบต้านี่สิใหญ่กว่าหมู่ค่ะคูโบต้านี่รถออกมาได้3ปีค่ะ RM 8540นะคะเนาะสำหรับ New Holland คันนี้ก็คือรถออกมาได้แค่บ่ทันได้ถึงปีค่ะ TT 4.65 Turbo Intercooler นะคะเนาะ สำหรับคันนี้ค่ะ John Deere ค่ะ 5075E ค่ะแล้วกับคันนี้นะคะเนาะ 5065E ค่ะ3ค่ายค่ะ มาดวลกันค่ะมือนี้มาดวลกันยังหมู่ยังมันคือเก่าค่ะในคลิปนี้ค่ะมันคือเก่าค่ะบ่ผิดหวังเลยค่ะสำหรับผู้ติดตามรับชมนะคะเนาะ บ่ผิดหวังเลยค่ะเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง3ค่าย3รุ่นเบิ่งเอาเลยค่ะรถนี่แรงบิดจังไหนแบบไหน โอ้สุดยอดกันทุกคันเลยค่ะบูมันขนาดไหนนะคะนี่เบิ่งเอาค่ะ แต่ข่อยเป็นผู้หญิงข่อยก็ยังเบิ่งดีค่ะเบิ่งมันขนาดเลยค่ะนี่ เอ้ยนี่แหละค่ะนี่ค่ะคูโบต้านี่ค่ะกูมูเลยค่ะนี่85นี่ใหญ่กูมูค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ คูณ บ่มีสะดุดค่ะเตรียมตีนเลยค่ะโอ้แน่นอนขนาดเลยค่ะ คุณอะค่ะ โอ้แน่นอนขนาดเลยค่ะเอา65 65จนเดียว65มันน้ำมูแน่นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ เข้ามาเข้ามาจอนเดียว65เร็วเร็วเร็ว เออนี่เข้ามาน้ำมูนี่ร่วมกันเลยค่ะนี่ถ่ายภาพรวมให้พี่น้องเมืองเลยค่ะนี่ ภาพรวมไตกันเลยค่ะนี่เที่ยเดียวเลยค่ะนี่กองกันจุ่มกันอยู่เลยค่ะนี่ เออเมืองดีขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะเมืองภาพไกลๆกันเลยค่ะนี่จุ่มกันเลยค่ะนี่4คันนี่ค่ะ อู้งานมาต่อมกันแล้วเอา อู้แน่นอนค่ะแน่นอน4คันใส่กันเลยค่ะ เมืองใส่กันเลยค่ะพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้มันขนาดเลยค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าลงให้เมืองทุกมือเลยค่ะนี่ เกี่ยวกับรถไถเนาะค่ะเนาะ รถไถจอห์นเดีย New HOLLANDTT มีคูโบต้ามานำค่ะมือนี้ต่อไปนี่คลิปข้างหน้านี่สิลงการลงบุกผ่าน3เด้อค่ะบัดตานี้ คลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมติดตามเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าบุกผ่าน3ใบ26กันเลยค่ะ โอ้ แต่ว่า คลิปหน้านี่สิมันกว่านี้ค่ะเพราะว่าบุกผ่าน3ค่ะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะเนาะ ว่าแต่ละค่ายนี่การไถของเขาเป็นจังไหนเนาะค่ะเนาะมือนี้มึงการดันของเขาไปก่อนค่ะแรงดัน แรงบิดความดันความแรงของแต่ละคันค่ะ อุ้ยค่ะขนาดเลยค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อค่ะคลิปนี้ มื้อนี้กะเดี๋ยวต้องเกริ่นให้เข้าใจก่อนเนาะค่ะเนาะบางท่านอาจสิกำลังเข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะให้เพิ่นเข้าใจก่อนว่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะไร่ธนพรมารับงาน500กว่าไร่ค่ะ นี่แหละค่ะเฮ็ดงานมื้อนี้มื้อแรกค่ะมื้อแรก พื้นที่เต็มไปหมดนี่แหละค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะอันนี้ขางมูลนะคะนี่ขางมูล ฝั่งทางนี้ก็สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะมีสองฝั่งค่ะ500กว่าไร่ค่ะเพิ่นให้มาปรับพื้นที่ให้ก่อนอันนี้เป็นงานดันนะคะเดินดันปรับให้มันเสมอกันไหมค่ะดันปรับพื้นที่ให้มันเสมอกัน แล้วปัตตานีก็สิลงผานสามปัตตานีค่ะ ตอนนี้คือปรับพื้นที่ให้เสมอกันก่อนเพราะว่าเพิ่นมาจกตอยูคาออกพื้นที่มันก็เลยสิบ่เสมอกันจังซี่เนาะค่ะเนาะมันก็เลยสิมาปรับเนาะค่ะเนาะปรับให้มันเสมอกันแล้วก็จังสิลงผานสามแล้วเพิ่นก็จังสิมาตีดินแล้วก็สิปลูกแตงไหมค่ะเพิ่นสิปลูกแตงโมไหมค่ะ นี่แหละค่ะ ไร่ธนพรก็มีโอกาสได้มารับใช้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นใช้บริการประจำทุกปีแล้วค่ะ เพิ่นปลูกแตงทีมงานปลูกแตงทีมนี้เพิ่นใช้บริการของไร่ธนพรทุกปีค่ะปีกายก็มาไถให้เพิ่นค่ะ ไถทุกปีค่ะทีละ500 600ไร่ค่ะ ในปีนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มีคูโบต้าค่ะคูโบต้ามาเพิ่มค่ะคูโบต้ามาเพิ่มเฮาสิได้เมืองเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะดีคือกันค่ะมีหลายค่ายมาร่วมกันเฮ็ดงานเพิ่น อาจสิได้ลงคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ารถแต่ละคันเฮ็ดงานเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ มักรุ่นไหนกับมักบ่คือกันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะคนเฮาเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งเอาค่ะ มี3ค่ายพุ่นค่ะมาให้เบิ่งในมื้อนี้มื้อเดียวเลยค่ะนี่ มื้อเดียวเลยค่ะเฮ็ดงานนำกันเลยค่ะนี่บ่แม่นมื้อเดียวค่ะหมายถึงว่า มันร่วมกันเฮ็ดในงานเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ นี่อันนี้คูโบต้าค่ะอู้เดี๋ยวมาเบิ่ง65มาเบิ่ง65อู้65มาค่ะ65มาJONE DEERE 65มา อู้ อาจสิได้ยินเสียงลมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลมแรงค่ะอยู่ข้างมูลค่ะอู้65กับ NEW HOLLANDTT นำก้นกันมาเลยค่ะเอา อู้ อู้ อู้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  อู้NEW HOLLANDTT เป็นหยังล่ะนั่น เจอตัวติล่ะ ให้มึงกว้างๆนี่ โอ้มันขนาดเลยค่ะมื้อนี้ แต่ข่อยเป็นคนไทยข่อยก็ยังมันเนาะค่ะพูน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 โอ้เบิ่งดีขนาดเลยค่ะ NEW HOLLANDTT ดันดินลงมาแล้วพุ่น โอ้คูโบต้าก็คักคือกัน โอ้มีแต่คักๆเลยค่ะ โอ้ โอ้แน่นอนขนาดเลย เฮ็ดงานกันจนสิบ่พากันอยากกินข้าวเที่ยงเลยตัวนี้ แน่นอนขนาดเลยค่ะพูนพูนอ่ะซูมให้มันใกล้ๆของ NEW HOLLANDTT ก่อน นี่นี่นี่เออ เดี๋ยวไปมันใกล้ๆ NEW HOLLANDTT กำลังบุ กำลังบุกเลยค่ะ อู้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  อู้ อู้ อู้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 เอา พลังเหลือเฟือค่ะเดี๋ยวเขาไปมันใกล้ๆค่ะ ดันมาทางข่อยบ่ล่ะเตรียมตัวรบตัวนี้ อยู่ทางพุ่นอยู่มาพาไปมึงใกล้ๆค่ะ อืออืออือ อืม อู้ อืม โอ้ โอ้ นี่ค่ะของนิวค่ะของนิว ของนิว อืมอือ อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้มึงพี่นิวค่ะพี่นิว พี่นิวบุค่ะพี่นิวบุ โอ้ โอ้แน่นอนขนาดเลยค่ะ อืมโอ้ดันมาทางข่อยเด้นี่ เดี๋ยวๆๆๆๆหลบก่อนเด้อค่ะหลบก่อนหลบก่อน โอ้ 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 เป็นหยังล่ะ เป็นหยังล่ะ NEW HOLLAND เป็นหยังล่ะ สะดุดติเนาะ เออ 75ค่ะ 75 JONE DEERE 75 75ค่ะ จอห์นเดียร์ 75นี่ โอ้ คูโบต้าใหญ่กว่าหมู่ โอ้ โอ้ บูมันขนาดเลยค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย อย่าพลาดติดตาม อย่าพลาดชมเด้อค่ะเด้อ สุดยอดเลยค่ะ 4 คัน 3 ค่าย 3 รุ่นมาเจอกันนี่ อู้ เบิ่งดีขนาดเลยค่ะ นี่แต่บูบูมันๆ เลยค่ะนี่ โอ้ โอ้ เบิ่งดีขนาดเลยค่ะ โอ้ แต่ละคัน บู่เริ่มมันขนาดเลยค่ะ อู้อู้อู้ ไปเบิ่งทางผุนไกลๆก็น่าค่ะ โอ้65ค่ะ65 JONE DEERE ค่ะ โอ้ โอ้โห นี่ค่ะคันนี้ JONE DEERE 65ค่ะ อู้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 ใกล้ค่อยแท้ เป็นจังได๋ เดี๋ยวหาหมุนรถก่อนค่ะ โอ้บูมันขนาดนะคะเมืองอร่อยค่ะพี่น้อง โอ้ยข่อยเมืองข่อยก็จนลืมพากย์แหละค่ะมันมันดีอะค่ะ โอ้ เมืองจนลืมบรรยายแล้วค่ะ มันแฮงจนลืมบรรยายให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะมัวแต่เมืองอยู่ซั่นแหล้วค่ะมันมันค่ะโอ้หลายคันมันก็เมืองดีเนาะค่ะเนาะ โอ้เสียง New Holland อยู่ข้างหลังพี่เอาๆๆๆ โอเคค่ะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะ ทีมงานเอิ้นไปกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ